เอ่อสิบหกธันวาเนี่ยก็คือว่าคงจะเปิดประตูขุมทรัพย์ได้
อ๋อ
ให้ได้พากันมีเงินมีคำไป ไหว้พ่อไหว้แม่เอาเงินใส่ไม้ใส่มือให้ โดยบ่ได้นัดหมายเซอร์ไพรส์
ครับผม <laughs> มามาเซอร์ไพรส์เลยปู่
เซอร์ไพรส์ คนทับซับ ต่างเซอร์ไพรส์กัน
เซอร์ไพรส์
เออ
มาเซอร์ไพรส์ขนาดวานผู้ใดมา
เออครับ เออ
บ่คิดว่าสิพ้อ
มาฮอดจังใดล่ะว่าพอไหวบ่ว่าบ่แม่นย้ายวัดนี้ล่ะบ่ว่า
เออ
<laughs>
อ่า
บอกถึงหลายตี
ออกถึกเลขหลายจนวันใหญ่ๆวัดแล้วเนาะอืม
อ่า
ง่ายวัด
เออ
ก็เข้าเจ็ดเก้าตัวฟันตัวฟันตัวฟันบนเป๊ะเลย
เจ็ดเก้า
ฟันบนเป๊ะเลย
ฟันบนออกบนเลย
สี่กับเจ็ดฟันเจ็ดบนเพราะว่าวังหันก็แยกบนแยกล่างสู่สัญจรว่าซั่น
อืมอืม ครับผมอืม
นี่ก็คือที่ผ่านมา
โอ
ที่ผ่าน้มา
โอ้แยกบนแยกล่างสูตรสัญจร
อันนี้แยกบนแยกล่างสู่สัญจรเฮ็ดร่องเบิงบางหันอันนี้เป็นล่างแต่ว่าบ่เข้าด้านล่างเด้อ
ครับผม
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 แต่ว่าบนน่ะ
โอ้
โอ้
อ๋อเขา
เข้าตัวเน้น
ครับผมอืม
เด่น เจ็ดเก้ากับสี่เก้า
โอ้ครับ
ก็บัดวานละบางหันงวดก่อนเก่ามันมาหลายเนาะพอเนาะ
ครับผมครับอืมอืม
เก่ามาหลาย
ครับอันนี้เป็นสถิติงวดที่แล้วเนาะครับเนาะ
ก็เลยคิดว่ามันยัง สถิติที่ผ่านมาบ่ได้อันนี้เลขห้ามซื้อ
ครับ ครับ โอ
อืม้
อันนี้
ห้ามซื้อเด็ด
สุดห้ามซื้อ
เจ็ดสามสามเจ็ดหลายคนเบิดเงินน้ำหลายบาทบ่พากันฮู้จัก
โอ้ครับผมอืม
อ่าบาทนี้
อืม
งวดนี้ก็
อืม
ได้เฮ็ดไว้แล้วล่ะ
เห็นไว้แล้ว
ครับผม
ได้เฮ็ดไว้แล้ว
อืม เตรียมเตรียมไว้แล้ว
ไว้แล้ว เตรียมไว้แล้ว
ครับผมอืม
คือต่องวดโลด
ครับผมอืมครับ
พอไหว เคยเฮ็ดจังไดก็จังสั่นมาแต่ใดแต่ไร
ครับผมอืม
ก็หนึ่งเอ่อสิบหกธันวาเนี่ยก็คือว่าคงจะเปิดประตูขุมทรัพย์ได้
อ๋อ
ให้ได้พากันมีเงินมีคำไป ไหว้พ่อไหว้แม่เอาเงินใส่ไม้ใส่มือให้
ครับผม
เฮ็ดบุญนำพระอรหันต์อยู่บ้านนำ
ครับผมอืม
ผู้ที่อยู่ทางไกลก็ดีมักบ่มักก็ลองเบิ่งฟังเบิ่งเด้อ
ครับอืม
ก็สิบหกธันวาสิฮอดนี่ก็เลขเด่นสองตัวหรือว่าเลขตรงมีมาให้เห็นก็คือ
อืม
เลขหนึ่ง
เด่นหนึ่งเลย
อืมเลขหนึ่งหรือว่าไผสิไปวิ่งก็ลองเบิ่ง
อืม
แต่ว่าสองตัวมาตัวข้างนี้มัดมัดร่วมเด้
อืมมา
มัดร่วมเป็นบนเป็นล่าง
ครับผม
ตัวที่สองกับเลขห้า
อืม
อ่าตัวที่สองเป็นเลขห้า ต่อมาบาดนี้เป็นเลขสามตัวสองหาง
อืม
อ่าหางแรกก็ห้าศูนย์หก
ห้าศูนย์หก
อ่าห้าศูนย์หก แล้วก็ห้าหนึ่ง หก
ห้าหนึ่งหก
สามตัวนี่มีตัวกันอยู่หางหนึ่งเพิ่มขึ้นมาเป็นเลข
ค่ะ
อืม
สามตัวเป็นสามตัวตด
ค่ะ
ห้าหนึ่งเก้า
อืม
อืมตัวกันห้าหนึ่งเก้า
อืม
โอ้กลับหัว
อืม นี่แหละห้าหนึ่งเก้า
โอ้เขามาส่งของ
อืม
ห้าหนึ่งเก้าเป็นตัวรอง
บานนี้ตัดได้บานนี้ตัดเลนเป็นบนเป็นล่างไปกลับเด้
ครับ ครับผม
ค่ะ
กะ ห้าศูนย์
ห้าศูนย์จับคู่
อ่า อ่าโยมโยมเกียบหลับลำบากนะครับ
หนังสือสอบกัน
ห้าศูนย์แล้วก็
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
อ่า ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าหก
ห้าหก
หนึ่งหก
หนึ่งหก
กันไปที่ห้าสอง
กันห้าสอง
อืม ปฏิว่าเอาเลขคือถือเลขดังแท้เอาก็ฮอกก็ได้ออกนี่เนาะ
ครับผม <laughs> อืม
เฮ็ดตองวดทุกงวดเด้ เฮ็ดตองวดทุกงวดเลขออกปุ๊บบ่เกินชั่วโมงก็ได้โหลดบ่มันเฮ็ดแบ้บมั่วเด้
ครับ โอ ครับผมอืม
นี่นะอ่ะนี่
อืม
นี่ก็คือนี่นะ
ตัวกันนี่หาสองบ่ครับ
อ่า กันห้าสอง
อืม
นะ แล้วก็เลขบ่น่าลงทุนเป็นเลข
ไม่น่าลงทุน
อืม
คู่เดียว
ครับ
ไปกลับทั้งบนทั้งล่างย้ำว่าบ่น่าลงทุนเลขเสียดายเงิน
อืม ครับ
ครับผม
สี่ปีบ่ทันหลุดอยู่โยมเจี๊ยบโยมมหาเฮง
โอ้ เลขเอ่อที่ว่าบ่ต้องลงทุนเด็ดขาด
เจ้าค่ะ
คู่เดียวบ่ต้องลงทุนถือเลขดังมากเขาด่ามากเขาจะว่าจักเที่ย
โอ
ฝันได้จัง้ไดก็สร้าง
อ่า
อืม
คือบ่ต้องลงทุนเลย
สิสิสูตรสิเด่นไทยกับบ่ได้ว่าดอกครูบาอาจารย์นี่แต่ว่าสูตรเจ้าของว่าสี่ปีบ่ทันหลุดคู่เดียวไปกลับบนล่าง
โอ้ครับผมครับผม
ครับผม
งวดก่อนก็เจ็ดสามก็หายมาออกออกคลิปซ่าผัดหายมาจ่อยผู้ขาซื้อตั้งหลายใบตะกี้
อืม
อืม
คือบ่ออกซื้อไปตั้งหลายใบเฮ็ดจังใดละบัดนี้ว่าซั่น
อืม
โอ้ที่นั่นปล่อยเถอะเตีย
ครับ
อ่าก็เลยว่าเอ้า
เลขบ่น่าลงทุน
หามันตัวเลขหาบางที่มันเอาบ่อยู่ก็มีแต่สี่ปีบ่เคยหลุดเด้อเลขออกมาก็บ่ไกลอีหลีเด้อล่ะ
โอ้ ครับผมโอ
ครับอืม้
พี่น้องเอ้ยฟังเอาเด้อ
คู่เดียว
เนาะ
ไปกลับ
อืม
อ่าห้าม
คู่เดียวไปกลับเลขบ่น่าลงทุน
ลงทุน
ก็
อ่าเพราะว่าสถิติของอาจารย์เพิ่นสี่ปีพี่น้อง
อืมสี่ปีไม่เคยพลาด
เนาะ ไม่เคยพลาด
สำหรับสูตรนี้นะสูตรเลขบ่น่าลงทุนนี่นะ
ครับผม
ครับ
หรือจะไปถือเลขผู้ใดลงทุนไว้ก็ขออภัยว่าตามสูตร
อืม
คือ คือศูนย์สี่สี่ศูนย์
โอ้
ศูนย์สี่สี่
ย
อืม
ศูนย์ไปกลับ
มันไปเสียดายบ่ได้ไม่แห้ง
อืม
อืม
ถือบ่
แต่แล้วถือใจไม่แห้งมา
อ่า อ่า
ไม่น่าลงทุน
ดับไปแล้วนี่
ผู้ใดมังไว้
อ่า
อืม
อยาเด้อพี่น้องเด้อ
เออเออ
ยาดอกไม้
อ่าอยาเด็ดขาด
อย่าเด็ดขาดเลยตัวนี้
โอ
จัด้จะไว้ได้ญี่ปุ่นบ่
เออลงทุนเสียเงินหลาย
อ่าเอาอีหลีลองเบิ่งให้เป็นหยัง
<laughs> ครับ
อ่าลองดูเนาะเพิ่นว่า
อืม โอ
เดี๋ยวกับ้ นี่ล่ะ
อืมครับ
อืม
โอ้ตัวนี้ไม่ต้องลงทุน
บ่ต้องลงทุนสี่ศูนย์ศูนย์สี่แต่ว่ามาสามารถมาตัวหนึ่งตัวเดียวได้กับตัวอื่น
อ่า
มาผมมาตัวเดียว
แต่แต่สิบ่มาสิสิบ่มาคู่กัน
ไม่มาด้วยกัน
โอ้แต่ว่ามาเดียวได้
อ่า
เออบ่มาครู
กันที่ว่าเอ้าคือหูจักตัวมันสิบ่มานำกันเนาะตัวมานำกันหูจักว่ามันบ่มีสูตรดอกตัวนั้นน่ะ
ครับผม
แต่สูตรไม่มาด้วยกันน่ะมันมี
อืม
มันมี
อืมครับสูตรมากัน
ย้ำว่าสี่ปีแล้วบ่เคยหลุด
โอ้มีศูนย์มาคูหาได้ที่
อ่า ตัวตัวอื่นได้
เออ ครับผมคูกับตัวอื่นได้แต่ว่าบ่คูกับสี่ศูนย์ศูนย์สี่
ตัวอื่นได้ บ่
อืม
อ๋อคือเน้นคือสองตัวนี้เอง
อื่นได้ อ่า
ที่ไม่มาด้วยกันไม่น่าลงทุน
มา ที่บ่มานำกันเลขบ่น่าลงทุนเด้
ครับผม อืมครับ
หรือว่าก็บ่ห้ามดอก
อืม
คันไผมักในใจสูตรผู้ขายได้จังซี่ก็ซ้ำ
ครับผมอืม
ก็ว่ากันไป งวดก่อนก็ห้ามเจ็ดสามไว้ <laughs> เจ็ดสามก็บ่มา
อืม
หาศูนย์หาเอาคิดหาไปเลย
แม่น
เล่นหาเธอบนร่องหาสองไว้
อืม
บาดนี้ฟันเด้บาดนี้
โอ้ฟันแล้วบาดนี้ครับเดี๋ยวซีฟังนะครับบาดนี้
ฟัน
เรียกตวนแอดมินทั้งสาม
ครับผมอืม
ช่อง มาไก่
อืมครับฟันให้เลยเนาะปูเนาะอืม
ฟันแล้วบัดฟันแล้วบัดนี้
บ่ผิวปากมาก่อนพอให้ได้หูนะเว้ย
<laughs>
ว่าเป็นเจ้ามือมาบุก
โอ้
ปูอยู่บ่อยู่บ่อยู่เขาบ่อยู่เลยย้ายวัดนี้ละบ่ได้นี่เพราะว่า
อ่า
เลขเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งฟันหา
ครับ ฟันห้าอืม ตัวเดียว
ซื้อหยังก็ได้ให้ติดหาไว้
ค่ะ
อืมครับผมอืม
อืม
มักจัดขัดผ่านแต่รับประกันติดหาไว้
อืมครับ
เจ็ดห้า
เลขสามตัวนี่ฟันไปที่ ห้าศูนย์หก
ห้าศูนย์หก
กลับหัวด้วยค่ะ
ครับผม
คันเป็นไปได้นี่สามตัวสามหางนี่ ดึงมันไปนั่นเป็นคู่โตดกันได้ก็ดีแต่ว่าฟันเน้นห้าศูนย์หก
โอ้โอ้ซุปนี่เป็นอ่ารองคู่โต๊ดนะครับ
อืม
อ่า
เนาะอืมคู่โต๊ด
ห้าศูนย์หก
อ่าห้าหกหนึ่งห้าหกเก้านี่ครับอืม
ส่วนสองตัวเป็นบนเป็นล่างนั่นห้าศูนย์
ห้าศูนย์
อืม
กับ
ฟันหาศูนย์
ห้าหก
ห้าหก
ฟันหาหก
อ่าห้าหก
ข้ามศูนย์สี่สี่ศูนย์ปั๊บเลย
ครับอืม
อืมขามแล้วคนบ่เคย
อืม
ครับเลขบ่มานำกัน
อืมไม่มา ถ้ามามันต้องคู่กับตัวอื่น
อ่า
อ๋อพี่น้องแม่นเป็นแม่น
เลขบ่มานำกัน
ครับ
ลองเบิ่ง
เปิด อ่าเปิดตำราใหม่ปูดสูตรใหม่ของปู่ไกรลาศ
อืม
ครับ
ปู่ไกรราช
ปู่ไกรราชไกรลาศ
อืม
อ่าว่ามันบราชนะครับไกรลาศนะครับเนาะอ่าคือ เพิ่นเปิดยังกับเปิดใหม่ เปิดตัวใหม่ของปู่ไกรลาศนะครับเนาะอืมครับ เอฟ ซี ครับเน้นไปสองตัวอ่าคือหาศูนย์กับหาหกคืออยู่ในสามตัวนั่นแหละครับ เอฟ ซี ครับบอกง่ายๆตัดออกจากสามตัวมาเป็นห้าศูนย์หกห้าหกหกห้านะครับเนาะเขียนให้อย่างดีเอางามๆป่านนี้ครับขาดปัดเลยมันบ่ปู
แต่ว่ามันขาดอยู่แล้ว
โอ
เออ้
เอ้ามันบ่แม่นแนวเอามาเว้าเล่นเด้
ครับผม
ครับ
ตัวนี้ขาดปัดเลยครับพี่ครับ
สนุกได้บ่ล้อเล่นกับการเงินได้ติแม่นบ่
แมนครับผม
ที่สำคัญนะก็เรื่องบุญเรื่องวาสนาเรื่องโชคเรื่องลาภมันประมาทกันบ่ได้
ครับผม
ครับผม
มันเกี่ยวกับบุญสัมพันธ์เนี่ยอยู่เด้
แมนครับผมเอา เอฟ ซี ครับฟันขาดปัดไปเลยว่าสัน เอฟ ซี ครับ
ติดหาไว้แต่วันหนึ่งก็อย่าประมาทต่อให้นักหาไว้นักบน
ครับ โอ้ โอ้ครับผม
นักบน
อืม
นักบนไว้
ครับนักบนไว้ว่าสั่นครับ เอฟ ซี ครับ
แล้วก็คันที่บ่เว้าถึงก็มันก็เป็นแต่อยากเว้าสู่ฟังอยู่มันมีสูตรเฉพาะตัวแต่ว่าคลิปแรกช่วงสิบ่ทันได้เอาออกดอก
ครับ ครับ
มันเป็นเลขสูตรดับส่วนตัว
โอ้ครับผมอืม
สองตัวไปกลับทั้งหมดเป็นยี่สิบแปดตัวบนล่างเอาอยู่สามงวดติด
โอ้
ถือเลขดังสุงวด
โอ
งวดนี้ก็ถืออยู่
้ ครับผมอืม
ถืออยู่งวดนี้คันยกขึ้นมานี่ย่านแอดมินหรือว่าโยมแม่สายบุญนี่
ถึก อืม
อืม
ที่ย่านกินข้าวบ่แซ่บมาแล้ว
โอ้
โอ้
<laughs> ยกให้เบิ่งจักหน่อยได้เป็นหยังครับผมอืม
สูตร สูตรอ่าสูตรสูตรดับบ่ครับ
อืม อ่ากินกินข้าวแซ่บ
ดับไปกลับบนล่างสองตัว
โอ
โอ้้
คันแม่นหลุดคันแม่นจิขายขี้หน้าเจ้าของก็งวดนี้
เออครับผม
แต่ว่าคันเอาอยู่นี่เป็นงวดที่สี่ซ้อน
โอ
โอ้
ครับ
้